สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะผมใน EP ที่ 3 นะ Story ใน ATK Reborn นะผมระหว่าง LK Lucky กับ Triple X นะครับผมจากที่ผมดูเมื่อวานนะครับ Story นี้ต้องบอกเลยนะว่ากลับมาเดือดอีกแล้วนะครับผมจากช่วง 2 วันแรกที่ LK เนี่ยเหมือนกับคนในแก๊งเนี่ยจะมากันไม่เต็มสล็อตนะครับผมแต่พอมาเริ่มวันที่ 3 ที่ 4 เนี่ย LK เริ่มกลับมาเต็มอีกแล้วนะครับผมแล้วเมื่อวานก็สามารถทำสกอร์เพิ่มได้นะครับผมสำหรับ LK เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม fight ที่ต้องบอกว่าโคตรจะเดือดเมื่อวานนะเป็น fight บริเวณแถวแถวสะพาน กาลาดคาสิโนในเมืองนะเดี๋ยวไปชม fight ตรงนี้ในมุมมองของ LK นะผมว่ามันจะเดือดแบบไหนแล้วมันจะเด็ดยังไงเดี๋ยวไปชมตรงนี้พร้อมกันครับผมปะเริ่มเลย
ขึ้นมาเนินขึ้นมาบนเนินขึ้นมาบนเนินขึ้นมาบนเนิน
ลงเล่นลงเล่น
เนินขึ้นมาบนเนิน
เพื่อนนะมันชุบเพื่อนนะ
ชุบอยู่ตรงฝั่งหน้า
ลงแล้วลงแล้วไม่ลงเลย ลงเลยไฟเลยลงเลยไฟเลย
ลงได้แล้วลงได้แล้วลงได้แล้ว
ขึ้นเนิน
ตรงอา34อ่ะตรงอา34อ่ะลงเลย ลงตรงอา34ลงตรงอา34
พี่ตรงเนี้ยสี่คนอ่ะไปเล่นกับเพื่อนตรงนู้นหน่อย
ตายหนึ่งไอ้เหี้ยตายหนึ่ง โอ๊ย
มึงโง่นะไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยแล้ววันนี้กูมาต่อว่าเป็นรอยตัดมึงฟังกูได้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ไอ้ตัดเอาตายเอาตายเลย
โอ้
ช่วยได้ช่วยได้
โอเคคืนโอเคคืน
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยโง่ไอ้โง่ชิบหายไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้สัตว์อ่ะลุกแล้วปีนี่ลุกแล้วปี
ไอ้เหี้ยไม่
โง่ดิเสียง
ไม่ใครวะ เกิด
อา34ชนมา
ลำโบลำโบ
อา34ชนมา
ไอ้เหี้ยเลี้ยนจัดไอ้เหี้ยเลี้ยนจัดไอ้เหี้ยเลี้ยนจัด
ผมยอมแล้วผมไม่ไหว
เดี๋ยวโดนอีกนะเดี๋ยวมันเยอะไม่ไหวนะ
เสียงมึงไปไหนหมดไอ้สัตว์เสียงมึงไปไหนหมดไอ้โง่เสียงมึงไปไหนหมด
กูโดนพี่เบลตีตาย เย้กูโดนพี่เบลตีตายแต่เอ้ย
เสียงมึงไปไหนหมดไอ้โง่
ไอ้เหี้ยพี่เบลไม่ชมกูด้วย What the fuck
เป็นโง่ชิบหายสัตว์เนี่ยสัตว์ไม่ไหวโง่ชิบหาย
ยังไม่ชม
ไม่มีเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนเพื่อนตีตาย
มานี่ดิ
เนี่ยกูถึงไม่อยากเล่นมีดไง
ลักกี้ชุบหน่อยพี่ลักกี้ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
cancel ให้ cancel ให้
ขันให้กูขันให้ไม่ต้องกลัว
cancel ให้เดี๋ยว cancel ให้เดี๋ยว cancel ให้
ใครเกิดใครชุบกูอีกวะ
หมามันนี่ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมามันนี่ไอ้เหี้ยหมา
ใครเป็น
ไว้เลยรีบกลับมาไอ้เหี้ยหมามันนี่
ปีศาจเดี๋ยวไม้ป้องหนึ่งกูหน่อย
เก็บตัวชุบลักกี้เป็นมีดเก็บ
เดี๋ยวไม้ป้องหนึ่งกูหน่อยไอ้มึง
บ้าไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนนี้
มึงเก็บตัวชุบมันดิ
จิ๊กตายว่าจิ๊กกูเกิดละใครชนอะไรเฮ้ยจิ๊กตายว่าจิ๊ก
มาครับ
เด้งหน่อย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 ชุบไปเฮ้ย
ร้องอย่างเดียวเลยพวกเหี้ย
คุยละเหี้ยที่
เก็บตัวชุบมันดิลักกี้
โง่ไม่บัฟต่อ
มึงเป็นมีดดิเป็นมีดเก็บตัวชุบมันเป็นมีด
แล้ววันนี้เขามาตบว่ามัน
ว้า
เอาดิเอาดิเอาดิ
มึงเงียบทำเหี้ยอะไร
ไปช่วยจอดิช่วยจอหน่อยช่วยจอดิกูโดนยิง เปลี่ยนมีดเร็ว
เล่นชิวๆนะครับผม
ไม้มาตรงนี้ไม้มาตรงนี้คุยเลยอ่ะกูยิงแม่งเลยเอามาซ้ำดิ
ลบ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 
หลังไม้ก็หลังไม้
ยี่นี่โดนกูเสิร์ฟยี่นี่โดนกูเสิร์ฟ
ไม้ก็หลังมีลูกสองหนึ่งไปเฮ้ยเฮ้ย
ผี
ลาเซอร์ทุบ
สวยครับผม
ช่วยฟ้าช่วยฟ้าเก็บตัวชุบ
พี่บอยผมช่วยพี่อยู่นี่
โอ้ยาแต่กู
มึงจะรู้มาทำไมเอวาไปชุบ
โอ้โอ้ย
ฟ้าตื่นฟ้าตื่น
เฮ้ยปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบข้างบนอ่ะข้างบนออกเลยไม่ต้องจอดเยอะไม่ต้องจอดเยอะ
ซ้ายซ้ายมันที่ซ้าย
สวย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 
เฮ้ยอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว
ปืนปั๊บดิปืนปืนปั๊บ
ที่เบงไม่ไหวแล้วที่เบงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงไปไอ้เหี้ยตัวเดียว
ตีให้พี่ไรตีให้
เหี้ยตา
ตัวไหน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 
ปืน
ตัวไหนล้มตัวไหนล้มตัวไหนล้มเดี๋ยวซ้ำให้ตัวไหนล้ม
ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเล่นให้เอาเลยเอาเลยฟังฟังฟัง
ฮัลโหลไอ้ตั้นมึงพุ่งมาชนอย่างนั้นเลยไอ้ตั้นมึงมาคุยกับกูหน่อยดิไอ้เทลซุ่มหน่อยดิฮัลโหลมึงพุ่งมาชนอย่างนี้เลยเหรอทุเรศจังไวะไอ้สัตว์มึงทุเรศจังไวะไอ้เหี้ยมึงพุ่งมา
ทุเรศอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ตาดู
มันทุเรศอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่มันทุเรศอยู่แล้ว
เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมึงชนน้ำเหี้ยอะไรมึงเล่นทุเรศจังไวะไอ้สัตว์มึงจะเล่นทุเรศน้ำเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์มันทุเรศ
มึงเป็นคุยอะไรวะไอ้เหี้ย
เหี้ยมันทุเรศอยู่แล้วเหี้ยเนี่ยมันทุเรศอยู่แล้ว
มันทุเรศ
มึงเงียบลงคุยอะไรจ้ะมึงเงียบลงคุยอะไรอ่ะมึงเงียบลงคุยอะไรอ่ะ
มึงเป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะแกมึงเล่นทุเรศไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยแล็กแท็กไอ้เหี้ยแก๊งมึงอะใช้ทำคุยอะไรไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมา
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนนอนช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อุ้มไปเลย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
รีบเลยรีบเลย
อุ้มอุ้มอุ้ม
เลย
อุ้มอุ้ม
อุ้มบิลาบิลาบิลาอุ้ม
มึงห่อมึงห่อ ปืนแล้วเข้าวอ
ห่อไปให้หมด ห่อไปให้หมด
แบรี่ตัวไหนแบรี่
ห่อเลย
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชม fight บริเวณสะพานตรงแถวแถวกาลาดคาสิโนต้องบอกเลยนะว่า fight กันนานจัดเลยนะผมแล้วก็ยื้อกันอยู่นานต่างฝ่ายต่างชุบ จากที่ผมดูเนี่ย LK กับ Triple X เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย Triple X เหมือนกับจะกลืนนะ คือพยายามปิดตัวชุบ LK แต่พอไปสักพักช่วงกลางๆ fight เนี่ยรู้สึกว่า LK เริ่มจะรีกลับมาสู้ แล้วก็กลืนทางด้านของ Triple X ไป ซึ่งระยะเวลาในการ fight ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะนานจนทำให้หน่วยงานบางส่วนเข้ามาตรงจุดนี้นะผมเลยอาจจะอุ้มไปได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่จากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่า fight ตรงเนี้ยไล่กันมันจัดเลยนะผมสำหรับเมื่อวานนะ ก็เลยทำให้สกอร์นะตอนนี้นะครับผมเป็นฝั่ง Triple X ที่ยังนำอยู่ 57 ส่วน LK เนี่ยยังอยู่ที่ 13 นะครับผมซึ่งก่อนหน้าเนี่ย LK เองเนี่ยสกอร์ไม่ขยับเลยนะผมก็มามีเมื่อวานที่เริ่มทำเกมดีขึ้นแล้วเริ่มจะไล่เขาเรียกว่าเริ่มจะทำคะแนนไล่ขึ้นมานะผมสำหรับ LK เมื่อวานต้องติดตามวันนี้ว่า LK เนี่ยจะทอนคืนได้หรือว่าจะเป็นฝั่ง Triple X ที่จะปิดเกมชนะไปเลยนี้ต้องดูวันนี้นะครับผมว่า story นี้จะจบยังไงนะครับผมสำหรับ story 100 ใบนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับ story 2แก๊งนี้ครับ สวัสดีครับ